มารับสาวๆอีกแล้วจ้ะทุกคน <laughs> ขุนมารับสาวๆนะคะ วันนี้มากับแบ็คนะคะ สองคัน ก็อยู่ที่พระจอมเกล้าธนบุรีนะคะ รับไปไม่ไกลค่ะทุกคน เป็นรับไปนนทบุรีนะคะ ไม่ไกล อยู่ใกล้ๆนะคะ วันนี้ขุนก็พาทุกคนมารับสาวๆนะคะ อันนี้เป็นงานวันเดียวนะคะ วันนี้ ไปแป๊บเดียวค่ะ เดี๋ยวเดียวก็กลับแล้วนะคะ มาด้วยกันสองคันกับแบ็คนะคะ เดี๋ยววันนี้ขุนจะพามาแอบดูสาวๆบ้างนะคะ เดี๋ยวมีโอกาสก็เดี๋ยวจะพาแอบดูสาวๆนะคะ สาวๆสวยๆนักศึกษาทั้งนั้นเลย